สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้มาคนเดียวจ้า ตาก็บ่ได้มานำเด้อจ้า พ้อหยังก็เอานั่นแหละเนาะจ้าพี่น้อง ยายเอ็มก็เก็บเห็ดมาอันหน่อยหนึ่งแล้วล่ะจ้า บ่ได้ถ่ายตอนเก็บจ้า มันมีบ่ละดอกสองดอกเนาะจ้า มื้อนี้ยายเอ็มสิมาหากินหาอยากจ้า ว่าสิพ้อหยังแน่เนาะจ้า พ้อหยังยายเอ็มก็สิเอา พ้อผลไม้ป่ายายเอ็มก็สิเอาเนาะจ้า ฝากช่องน้อยๆของยายเอ็มพาเลาะนั่นเด้อจ้า เดี๋ยวไปลุ้นต่อว่ายายเอ็มสิพ้อหยังเนาะจ้า พ้อหยังก็เอานั่นล่ะจ้า เพราะว่ามาแล้วเนาะจ้า เพราะว่ามันแล้งมันแห้งแม่นบ่จ้า เห็ดก็เก็บมาได้ยุบหนึ่งแล้วล่ะจ้า นี่เห็ดขาวดินบ่ได้เปิดคลิปจ้า พี่น้องเพิ่นก็หลายก็เลยบ่ได้เปิดคลิปจ้า เห็ดมันก็บ่หลายเนาะจ้า เปิดคลิปอยู่ป่าจ้า เดี๋ยวลุ้นต่อเด้อพี่น้อง ยายเอ็มพ้อผลไม้ป่าแล้วจ้า นี่จ้า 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 ยายเอ็มเก็บกองไว้จ้า เดี๋ยวจะใส่ถุงเนาะจ้า มาหากินหาอยากจ้ะพี่น้อง พ้อหยังก็เอานั่นล่ะจ้ะ นี่จ้ะ หลักอย่างนี่เด้อจ้ะพี่น้อง เก็บกองไว้ก่อนจ้ะ จะเอาใส่ถุงจ้ะ นี่จ้ะ ลุ้นต่อเด้อพี่น้อง ว่ายายเอ็มไปหาเห็ดสิได้แกงบ่จ้ะ เก็บผลไม้ป่าก่อนจ้ะ ผลไม้ป่าชนิดนี้เป็นบักยางเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เก็บว่าค่าขวนมันเนาะจ้ะ มันจังสิบ่อันส้มจ้ะ แต่ว่าต้นนี้มันส้มมันหวาน ยายเอ็มก็บ่ฮู้จ้ะ เดี๋ยวยายเอ็มสิอัน ซิมให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยายเอ็มสิปอกให้เบิ่งเนาะจ้ะ มันเป็นชนิดใดจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เป็นจังซี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ มันมียางเล็กน้อยเนาะจ้ะ เบิ่งยายเอ็มสิซิมให้เบิ่งเด้อจ้ะ ว่าสิอันหวานหรือส้ม นี่จ้ะ อมเปรี้ยวจ้ะ เก็บได้ส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นต่อเด้อจ้ะ ว่าสิได้อีกบ่จ้ะ พ้ออีกดอกหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่จ้ะ เดี๋ยวยายเอ็มเอาผลไม้ป่าใส่ถุงก่อนจ้ะ กำลังได้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะเนี่ย อยู่ป่าคือเก่าอะจ้ะ ถ่ายก็บ่ค่อยเป็นเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้เดียวเนาะจ้ะ มือเดียวอีกซ้ำจ้ะ แนวหล่นป่าจ้ะ ป่าธรรมชาติเพิ่นหาจ้ะนี่ แต่ว่าสิมีบ่มียายก็บ่ฮู้เด้อจ้ะ เพราะว่ายายอันเพิ่งมาหาจ้ะนี่ โอ้จ้ะพี่น้องเพิ่นมาจ้ะ ลุ้นเบิ่งว่ายายเอ็มสิหมานหรือบ่หมานจ้ะ เดี๋ยวสิเอาป่าธรรมชาติให้เบิ่งจ้ะนี่ ใบตองก็หลายจ้ะ เดี๋ยวลุ้นต่อเด้อจ้ะ พ้ออีกตัวหนึ่งละจ้ะ ผลไม้ป่าจ้ะ หาเห็ดบ่ได้ก็หาเก็บผลไม้ป่าแล้วเนาะจ้ะ มากิน เห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องเพิ่นเก็บหลายจ้ะ ก็สุกหลายอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพุ้น แต่ว่ายายเอ็มเอาบ่ได้ดอกจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เดี๋ยวยายเอ็มจะให้เบิ่งจ้ะ พี่น้องเพิ่นตัดเครือมันจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ ตัดเครือลงเนาะจ้ะ ยายเอ็มว่าก็ได้ตัดเครือลงจังซี่ ยายเอ็มว่ากินเทื่อเดียวพี่น้อง หน่วยดิบก็บ่ทันสุกจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่ หน่วยดิบเพิ่นก็บ่ทันสุกจ้ะนี่ มันก็สิเหี่ยวไปเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ก็ตัดโกะต้น ตัดเครือลงจังซี่ กินเทื่อเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง สูงอยู่จ้ะ ยายเอ็มเอาบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง จะเอาให้เบิ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ให้เบิ่งเด้อจ้ะ พุ้น เป็นเหลืองๆ อยู่จ้ะ เดี๋ยวลุ้นต่อว่ายายเอ็มจะเอาได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ยายเอ็มพ้อขุยแมงจีนูนจ้ะ มาหากินเนาะจ้ะ พ้อหยังเอานั่นละจ้ะพี่น้อง ย่านบ่มา ย่านบ่ได้กิน เอาไปแกงใส่เห็ดหน่อยหนึ่งนี่เนาะจ้ะ ดูเบิ่งว่ายายเอ็มสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย นินก็แกนจ้ะ ขุดไปแกงใส่อันเห็ดเนาะจ้ะ ตูมกัน พ้อผักเก็บผัก พ้ออันหมากยางเก็บหมากยางจ้ะ เอาไปตัวแนวเลยจ้ะ เดือนเมษาเด้อจ้ะ นั่นบ่จะพ้อจะเป็นจีนูนแดงจ้ะ ดูเบิ่งว่าจะยายเอ็มสิได้จักโตฮู้นี่ ฮู้ใหญ่เด้อพี่น้อง มีตัวเดียวจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง หาเห็ดบ่มานก็เก็บผลไม้ป่าเนาะจ้ะ ไปกินได้ยายเอ็ม สิเอามาซีมเบิ่งว่ามันสิหวานสิส้มเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มียางออกหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ พอกินเยอะจะไปดอก เดี๋ยวยายจะเอาถุงออกมาใส่ เดี๋ยวไปให้ลูกให้หลานกินจ้ะ ไปกินเมี่ยงกินส้มเนาะจ้ะ ยายเอ็มก็เก็บมาแน่แล้วล่ะจ้ะนะ เห็นบ่พี่น้องเพิ่นจ้ะ เพิ่นมาแต่หาเห็ดบ่จ้ะ ได้สิปาดเอาแบบนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ มันจะบ่ส้มเนาะจ้ะพี่น้อง ปาดเอาแบบนี้จ้ะ แบบนี้จ้ะ นั่งเอาแบบงามเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอาหน่อเหิมมานำๆ เนาะจ้ะ นี่ ไปกินจ้ะ พี่น้องเพิ่นดึงลงแล้วจ้ะ ยายเอ็มเอาพ้อเครือเก่าเพิ่นจ้ะ เอาไปกินส้มจ้ะพี่น้อง ปาดเอาไปทวนจังซี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ ผู้เดียวเอาอยากเอายากแน่เด้อจ้ะ เครือนี่บ่แม่นยายเอ็มดึงลงเด้จ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นดึงลงก่อนเลยจ้ะ มันสุกนำก้นจ้ะ โอ้ย พายกระเป๋าอยู่จ้ะ โอ้ย เสียมก็เตรียมมาจ้ะพี่น้อง พ้อแมงจีนูนก็ขุดแมงจีนูนเนาะจ้ะ แมงจีนูนก็บ่ทันได้ดอกจ้ะ ได้สามสี่โต เห็ดก็ได้หน่อยหนึ่งจ้ะ ป่าบ่อนเลาะหาเห็ดจ้ะ ยายเอ็มเลาะโน่นๆจ้ะ เพราะว่ายายเอ็มเลาะตามป่ายางแล้วมันบ่มีจ้ะ พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเลาะเก็บตามป่ายาง ยายเอ็มเลาะแล้วบ่เห็นจ้ะพี่น้อง ยายเอ็มก็สิเลาะเก็บบักผลไม้ป่าแล้วจ้ะ ต่อ อันนี้ต่อจ้ะ แต่ว่าสิเอาได้หรือบ่ได้ล่ะจ้ะพี่น้อง ลุ้นต่อจ้ะ เดี๋ยวยายเอ็มสิเอามาชิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ มันสิหวานหรือสิส้ม นี่อีกเครือหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวยายเอ็มสิชิมให้ปอกชิมเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง สิหวานหรือสิส้มจ้ะ จ้ะ เป็นชนิดจ้ะ หมากยางจ้ะ มียางเล็กน้อยเนาะจ้ะ หวานอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอยู่สูงแฮง เจ้าเพิ่นได้อยู่บ่ล่ะจ้ะ ชิมรอยซอกจ้ะ หวานอมเปรี้ยวจ้ะ ผลไม้ป่าจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ยายเอ็มมาหาเห็ดพ้อฮังมดแดงจ้ะ ไข่เต็มอยู่จ้ะ ยายเอ็มเอาไม้แหย่เบิ่งเนาะจ้ะ พี่น้องเบิ่งว่ายายเอ็มจะเอาวิธีใดเด้อจ้ะ นี่ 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 นี่จ้ะ ยายเอ็มจะเอาใส่ถุงจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ ถุงยายเอ็มเอามาแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งตอนนั้นจ้ะนี่ ไข่ก็มี แม่เป้งก็หลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ็มสิเอาเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ไข่มัน เดี๋ยวยายเอ็มสิให้เบิ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ไข่เต็มอยู่จ้ะ เพราะว่ายายเอ็มบ่ได้เอาแป้ง บ่ได้เตรียมตัวมาเนาะจ้ะ เอามาเอาเห็ดจ้ะ มาพ้อมดแดงกับมดแดงแล้วพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งว่ายายเอ็มสิเอาแบบใดจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ เตรียมพร้อมก่อนจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ โอ้ ดอกหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ มาจ้ะ มากินนำยายเอ็มเด้อจ้ะ เป็นขาวดินจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เก็บยากเลยจ้ะ คนผู้เดียวเนาะจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะพี่น้อง พี่น้อง ใบตองมาหลายจ้ะ เคลียร์หาเอาจ้ะพี่น้อง เขาบ่เคลียร์ก็บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะ บางทีจ้ะพี่น้อง ใบตองหลายหลายจ้ะ ปุ่นไปกับยายเอ็ม มายายเอ็มสิได้แกงบ่เนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เพิ่นออกเป็นฮ่มจ้ะ เพิ่นก็ออกบ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง มันแดด มันแล้งแฮงจ้ะ เคลียร์หาเพิ่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ นี่ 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 นี่จ้ะ จ้ะ บ่จ้ะพี่น้อง จะเปิดให้เบิ่งเลยนี่ เนี่ยถือเพิ่นแล้วเอาคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง มันเก็บแล้วพี่น้อง นี่ก็แห้งแห้งนี่จ้ะ บ่จ้ะ นี่เอาพอได้แกงแล้วจ้ะ มาจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เคลียร์หาจ้ะพี่น้อง บ่เคลียร์บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ มีบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ลุ้นไปว่ายายเอ็มสิได้แกงบ่เนาะจ้ะ เป็นเห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดชนิดนี้กินบ่มีเบื่อเด้อจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เขี่ยเบิ่งจังซี่ล่ะจ้ะ พอเขี่ยไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง ยายเอ็มเบิ่งตองนี่เขี่ยเบิ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เขี่ยเบิ่งทีละพี่น้อง เห็นบ่จังซี่ก็เอาไว้เป็นเชื้อเพิ่นเนาะจ้ะ ถมไว้คือเก่าจ้ะ เขี่ยขี้เก่าเพิ่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นเบิ่งจ้ะว่ายายเอ็มสิได้แกงบ่เนาะจ้ะ เด้อจ้ะพี่น้อง ยายเอ็มสิเขี่ยเบิ่งขี้เก่าเพิ่นนี่จ้ะ มันมีจ้ะ บ่มีจ้ะ บ่จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เพิ่นจะเกิดบ่เท่านั้นจ้ะ เห็ดจ้ะ นี่จ้ะ กกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง น้อยแฮง บ่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ในรุ่นต่อไปจ้ะ ว่าฮอดตอนกลับยายเอ็มสิได้แกงบ่น้อจ้ะ สรุปผลงานจ้า ก็ได้อ้ออยู่จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ ได้บ่หลายจ้ะ ก็พอได้แกงอยู่เนาะจ้ะ แกงแล้วคือสิได้อยู่จักถ้วยอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง เก็บผลไม้ป่ามานำจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ มีมดแดงจ้ะ ยายเอ็มบ่ได้เตรียมแป้งมาเนาะจ้ะ แล้วยายเอ็มเราใส่ถุงจ้ะ มีไข่กับแม่เป้งจ้ะ หลายอยู่จ้ะ คลิปนี้เท่านี้แล้วเนาะจ้ะ มาสรุปผลงานอยู่รถจ้ะ คลิปนี้เท่านี้แล้วจ้ะ หมานก็พอได้กินอยู่จ้ะ แต่ว่าได้บ่หลายเนาะจ้ะ เข้ามายายเอ็มพาเลาะ กดติดตามยายเอ็มไว้เด้อจ้ะ ว่ามันมื้อใดยายเอ็มจะพาไปหาหยังกินเนาะจ้ะ สิได้หรือบ่ได้จ้ะ ผลไม้ป่าก็เก็บมาอยู่จ้ะ เก็บเอามาพอจะได้กินได้อยากจ้ะนี่ เห็ดก็ได้แกงหน่อยหนึ่งอยู่จ้ะ ใครก็มาบ่ได้พอดอกเนาะจ้ะพี่น้อง บ่แนะนำให้มาเด้อจ้ะพี่น้อง อันทางไกลจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีจ้ะ เห็ดกะดอกบ่งามปานใดจ้ะพี่น้อง มันมีแต่เห็ดขาวดินจ้ะ เป็นเห็ดขาวจ้ะ คลิปนี้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้ะ